ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะ ทำตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นตีนผีใส่ผ้ากุ๊นนะคะ ตีนผีเย็บกุ๊นนะคะ สำหรับจาก ไฟฟ้าจากกระเป๋าหิ้วนะคะ ที่เป็น ตัวเปลี่ยนตีนผีที่เป็นคลิปออนนะคะ ตัวนี้ เห็นไหม มันก็จะมีตัวกะระยะตรงนี้นะคะ หมุนเข้าหมุนออกให้พอดีกับผ้ากุ๊นของเรานะคะ ส่วนผ้ากุ๊นนะคะ ผ้ากุ๊นแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เราต้องเอาไปรีด รีดก็คือเข้าซองกุ๊นก่อนนะคะ แบบนี้จะใส่ตัวนี้มันก็ใส่ไม่ได้เนาะ เราต้องไปรีดเข้าซองกุ๊นให้เป็นเหมือนกุ๊นสำเร็จอะค่ะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ก็คือเราต้องเอาไปรีดเข้าซองกุ๊น ให้มันเป็นมุมสี่มุม นะคะ ถึงจะใช้ได้เนาะ กับตีนผีรุ่นนี้นะคะ ต้องเป็นผ้ากุ๊นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะ ผ้ากุ๊นสำเร็จหรือผ้ากุ๊นที่เรา ไปรีดแล้ว เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหม นี่ค่ะ เราไปรีดเข้าซองกุ๊นก็จะออกมาแบบนี้ เห็นไหมคะ นี่ แล้วเวลานั้น เวลาที่เราใส่ กับตีนผีนี่ มันจะมีอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ซองของมันเนาะ เราก็พับ ผ้าเข้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ ใส่เข้าไปตรงนี้ นี่ค่ะ มันก็จะทะลุตรงนี้ นะ จริงๆอ่ะ เดี๋ยวนะ ตรงเนี้ยมันจะหมุนปรับได้ เห็นไหมคะ หมุนปรับได้ก็คือ เราจะต้องปรับ ให้พอดีผ้ากุ๊นของเรานะคะ อันนี้ พี่ก็จะหมุนเข้าเนาะ เพราะว่า ผ้ากุ๊นจะค่อนข้างหน้า เนี่ยค่ะ ข้างล่างก็จะเข้าซองตรงนี้เห็นไหมคะ จะต้องเข้าได้พอดีแบบนี้นะคะ นี่ แล้วเวลาที่เราใส่ผ้า เราก็จะเอาผ้าใส่ตรงกลางตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เวลาเราใส่ผ้านะคะ เราต้องเอาผ้าใส่ นี่ค่ะ ตรงกลางตรงนี้ ก็คือ แบบนี้นะคะ ให้กุ้นอยู่ สองฝั่ง นะคะ แล้วก็เอาคลิป หนีบผ้านะคะ เนี่ย หนีบไว้ หนีบไล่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  แล้วเดี๋ยวเราไปเย็บกันนะคะ ค่ะ อันนี้เราจะมาปรับเข็มนะคะ ตัวนี้จะเป็นเอเวล่าเนาะ รุ่นปาร์ตี้นะคะ ปรับเข็มก็คือเรามาตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะเนี่ย มันก็จะเป็นรูปเข็มเนาะ แล้วก็กดมาเลยค่ะ นี่ให้มา อยู่ริมสุดนะคะ ริมสุดของตีนผีนะคะ นี่ตีนผีก็จะอยู่ตรงนี้นะ ตอนนี้จาก เข็มนะคะ ก็จะมาอยู่ตรงริมตีนผีนี่ เดี๋ยวนะ อาจจะมองไม่ชัดนะคะ นี่เห็นไหมคะ มันจะมาอยู่ริมสุดเลย ค่ะ เราจะเริ่ม เย็บใส่ผ้าตรงกลางแล้วนะคะ ผ้านี้เราต้องเอาเข้าไป ในรูนี้นะคะ เห็นไหมคะ รูนี้ รูนี้นะคะ มันจะมีแถบของมันอยู่เนาะ อาจจะมองไม่ชัดนะ เพราะว่าไฟจักรมันย้อนนะคะ แล้วเราก็เริ่มส่งผ้าไปเลยค่ะ เราก็ช่วยจับนะคะ โอเค เราจะมาดูกัน นี่เห็นไหมเดี๋ยวนะพี่ปิดไฟก่อนจะได้เห็นชัด นี่เห็นไหมคะ มันก็จะพอดีขอบเลยเห็นไหม อันนี้ด้านหน้านะ นี่ค่ะ ที่เราวิ่งไป ชัดไหมเนี่ย นี่นะคะฝีเข็มมันก็จะลงปลายที่เราปรับเสาเข็มอะนะคะที่พี่บอกว่าปรับให้เข็มมันอยู่ตรงริมตีนผี ริมตีนผีพอดีอะนะคะมาดูฝีเข็มกันเห็นไหม อันนี้ข้างบนนะ นี่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะเพราะว่า โดนขากล้องเนาะเดี๋ยวดูข้างหลังกัน เนี่ยค่ะ ก็จะพอดีชายผ้ากุนพอดี ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะคะ โอเค ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีเทคนิคอะไร ดีๆเดี๋ยวเอามาฝากอีกสวัสดีค่ะ